สวัสดีค่ะทุกคน ตรงนั้นก็ได้ค่ะ <laughs> พอกินไหมพวกกิ้ง สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยว น้ำตกร้อน ตำบลคลองเหนือ ตำบลคลองท่อมเหนือ อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ค่ะ น้ำตกร้อนจะเป็นยังไงคะทุกคน ปกติเราเที่ยวแต่น้ำตกเย็นๆธรรมชาติปกติ อันนี้เป็นน้ำตกร้อนนะคะ จังหวัดกระบี่นะคะทุกคน มาถ่ายให้ทุกคนชมค่ะ ข้างในนี้ก็มีศูนย์อาหารบริการเยอะแยะมากมายค่ะ เนี่ยถึงแล้ว ถึงแล้วไหมไปข้างในเลย
อ่าสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่น้ำตกร้อนอำเภอคลองท่อมนะครับ อ่าข้างหน้านะครับซ้ายมือนะครับเป็นบ่อสปานะครับ เป็นบ่อน้ำร้อนนะครับ อุณหภูมิประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศานะครับสำหรับบ่อสปาลงอาบลงแช่ได้นะครับ ตรงไปด้านในนะครับ จะเป็นตัวน้ำตกร้อนนะครับ ที่ตัวน้ำตกร้อนอุณหภูมิจะไม่เกิน สามสิบห้า องศานะครับ ด้านข้างนะครับ เป็นลำคลองเป็นน้ำเย็นนะครับ เป็นคลองธรรมชาติลงเล่นได้เหมือนกัน ขวามือนะครับ เป็นห้องน้ำห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ Hello, welcome to Hot Stream Waterfall. On the left hand side, this is hot water spa pool. The heat thirty-five to thirty-eight degree at the pool. And speed ahead fifty meter, go to hot stream waterfall. At the waterfall, the heat thirty-five degree. And left side in the river, cold water. อ่า ซ้ายมือนะครับ มีนวดแผนไทยด้วยนะครับ and spa and massage
โอเคมาสั่ง
อ่าโอเคน้ำตกข้างหน้านะครับ เดินไปนี่เลยโอเค this way go to waterfall we walk in ข้างหน้า
สวัสดีค่ะ นี่เห็นไหมคะทุกคนเรามาเที่ยวกันที่ น้ำตกร้อน กระบี่ ฟังเสียงน้ำตกผ่อนคลาย ในลำธารร้อน นี่เป็นน้ำตกร้อนนะคะทุกคนเนาะ ส่วนมากน้ำตกเขาก็จะเย็นนะ ที่นี่น้ำตกร้อนนะคะ ค่านั่งรถไปกลับ ยี่สิบบาทนะคะทุกคน แล้วก็ค่าเข้า สี่สิบบาทนะคะ ค่าเข้าผู้ใหญ่ สี่สิบ นะคะ คนสูงอายุกับเด็กไม่เสียนะคะ ส่วนค่านั่งรถคนละ สิบ บาท ไปกลับก็ ยี่สิบ นะคะ มาสิบกับสิบค่ะทุกคนไปค่ะ เราจะ เก็บไว้นั่นนั่นเขาตรวจตรวจตอนขากลับด้วย
อืม มันตกมันแล้วมั้ง
มาเรียกเอากาแฟมา เอากาแฟมาหน่อย
ฉันต้องต้องอาจารย์นะ ตอนนั้นดิ่งก็ลุยเม็ดเลยนะ ขายน้ำลุยเม็ด ก็ลังเว้ย นี่ ไว้นะอะไรกับไปแดงน้ำ
มารีไปยืนตรงนี้ที พี่ยืนตรงนี้
วันนี้ลงไปในว่างมัน เนี่ยน้ำร้อนไปในนี่เหรอ นี่ดอกมาที่เล็กนี่ไปหมด ก็ละจุดเราก็ต้องไปไม่เลยอยู่
หน้าไปเล่นหน้าโล่งกันนะ
น้ำร้อนไป เออ มันเลยเยอะมากที่เล็กนี่ที่เล็กนี่
ผมก็จะเป็น เคยเห็นแต่น้ำตกเย็นๆ นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ เราจะลงไปทางนี้นะคะ ทางนู้นคนเยอะ ฝรั่งต่างชาติเยอะมากค่ะ ฝรั่งต่างชาติก็ชอบน้ำร้อนเหมือนกันนะคะ พี่ลี
น้ำมาทุบน้ำตรงนี้เหรอ
อ๋อ ห้ามเล่นน้ำตรงนี้เหรอ มันลึกเหรอ อะ มันลึกไหมอะ ให้ลง เอา ให้ลงนั่งแช่เท้าแช่อะไร
ห้ามลงงั้นแต่ว่างก็โดด
ห้ามกระโดดแต่ฮะ ห้ามกระโดดหมายถึงกระโดดปุ๊บ
อืม ไม่โดน
มันร้อนไง
มาแล้วนี่มาอีกได้มาอยู่ไรมาเรา
ไม่ มันร้อนแล้วมันอันตรายไง
ไม่รู้กระโดดเพราะว่ากัน
ก็นั่นแหละ มันร้อนเกินไหม
ไม่พอได้ยังไงลงได้ได้
ตอนแรกว่าจะเล่นน้ำนะคะ ไม่เล่นแล้วค่ะ
คนเยอะเลย
คนเยอะ
การ
คนเยอะ น้ำตกไม่ใหญ่แต่สายคลองใหญ่มากค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ทุกคนน่ามาเที่ยว มีการนวด อามัสซาจนวดโบราณ นวด นวดคลายผ่อนคลาย นวดสปาด้วยนะคะ ข้างบนก็มีการนวดนะคะ ร่มรื่นมากค่ะที่นี่ นะคะทุกคน เราน่าจะไม่ได้เล่นน้ำแล้วค่ะ เพราะคนค่อนข้างเยอะ เราก็จะเดินเที่ยวนะคะ มีบ่อแช่ด้วยเราไปแช่ที่บ่อแช่กัน ที่หน้าน้ำตกคนเยอะ
รวมรู้น้ำมันลงมาจากดวง ในเป็นผู้
หืม
ทีนี้มันไม่โดน
อุ่นๆไหมอะ
เดี๋ยวตู้ข้างบนนู่นเดี๋ยวที่น้ำไหลลงมา
อืมตรงนี้น่าจะอุ่นๆนะ
เป็นก้อง
ไม่รู้เนอะ
เป็นก้อง
อ๋ออันนี้เป็นคลองมาผสม มาผสมน้ำตกอะมันร้อนแต่น้ำตรงนี้น่าจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ทุกคน มันมาผสมจากน้ำ น้ำเย็นไหลมาจากฝั่งนู้นอะ ตรงนู้นน้ำร้อนลง ลงมา ผสมกันนะวะนะ อันนี้คือต้นกระดิ่งนางฟ้านะคะทุกคน นี่คือต้นกระดิ่งนางฟ้าหรือต้น ไครย้อยหรือต้นกระดิ่งนางฟ้าแบบที่บ้านเรานะคะเนี่ย ต้นกระดิ่งนางฟ้าเขาจะชอบอยู่ ตาม น้ำตกแบบนี้ค่ะนี่คือต้นกระดิ่งนางฟ้า แบบที่เราขายนะคะทุกคน สวยนะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนค่ะข้างหน้าน้ำตกคนเยอะมากค่ะ ก็เลยถ่ายนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะไปดูที่บ่อบำบัด อ่าบ่อแช่นะคะ เขามีรถรับส่งนะคะทุกคนสะดวกสบาย เมื่อกี้เราก็ไปน้ำตกไอ้นุ่มมาแล้วนะคะ อันบ่อน้ำร้อน ที่ เมื่อกี้เราไปบ่อน้ำร้อนมาแล้วนะคะน้ำร้อนที่อื่นมาแล้วอันนี้เรามาอีกที่หนึ่งเราก็จะไม่แช่แล้วกันทุกคนให้คนอื่นก็แช่แต่เรามาถ่ายบรรยากาศนะคะ ถ่ายบรรยากาศเนี่ยค่ะ มี มีอ่างให้แช่ด้วย
นี่ทำสร้างไว้นะวันนี้บ่ได้เล่นเลยนะ
อืม
เราย้ายมามันจะ บันเนามันนะเบอร์
ไป
คนนี้บ่ได้เล่นเลยเยอะได้ไหมนะ
ต้นว่าน้ำ เรามาถ่ายต้นไม้ ต้นไม้ดีกว่า ว่าน้ำ ก็ร่มรื่นดีค่ะทุกคนมานวดมาสปา แช่
จะมันเป็นตั้งเดินธรรมชาติกันนะเนาะ
อืม ทางเดินธรรมชาติแหละแต่เราก็เดินไม่ไหวแล้วแหละ เขาไม่ให้กระโดดเพราะมันอันตรายลงไปเล่นเล่นได้แต่ ไม่ให้กระโดดนั่นแหละกระโดดตุ้มตามตุ้มตามอ่ะ
เที่ยวลื่นเยอะแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราก็ต้องไปขึ้นรถกลับอ่ะ
แล้วนู่นก็เดินเที่ยวนี้ก่อนนะในป่าเนาะ ก็ไม่ต้องอ่ะ นู่นไปได้ที่เป็นตี
ตะโกดำ อ๋อดำตะโก ต้นดำตะโก ต้นไม้น่าสนใจทั้งนั้นเลยค่ะ ต้นไม้เก่าแก่ แปลกๆอันนี้มันร้อนเกินหรอหรือยังไงเห็นไม่มีคนมาแช่ เดี๋ยวลองแช่ดูนะคะ อุ้ย ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แต่ก็อุ่นๆกำลังดีเลยค่ะนี่ เราน่าจะกลับกันแล้วค่ะทุกคนเพราะเราไม่ได้เล่นน้ำ ไม่เล่นน้ำเพราะว่าคนเยอะ ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาได้เล่นกันค่ะ เราอยู่ใกล้ๆ เราเป็นเจ้าบ้านที่ดีค่ะ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านสะดวกสบายนะคะทุกคน มาเที่ยวกันได้นะคะ เดินทางก็สะดวกสบายมีรถนั่งด้วย อ๋อมีป่าด้วยเหรอ โอ้น้ำตกร้อน
ตีต้องลองดาวเลย
ไปค่ะพี่ลีว่าจะเดิน
ไป
เข้าไปชมธรรมชาติด้านในเดี๋ยวไปเดิน
เดี๋ยวเวียนเอาไปที่น้ำตกเนาะ
เออเอาไป
ไม่มีอะไรเลยจุดนี้
แล้วพ่อ
อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะ
ไป
นั่งรถรถรถไปรถมันมาตลอด เดินชมธรรมชาติเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ย
มีหวาย
นี่น้ำตกมาไว้ได้ด้วยนะ
เนี่ย เนี่ยเขาเรียกต้นหวาย
นี่น้ำร้อนเป้น้องแรง
หวายที่เขาเอาไปแกงบ่นี่ แม่นหวายที่เขาเอาไปแกงบ่
ได้ไว้
เนี่ยต้นหวายมา
ไม่ยาก
ต้นอะไรอะ
ตอนนี้ลูกไอ้ยันก็ลูกไอ้แล้วก็ไอ้นุ่มปี ดูนะ
สละ
เออไกลๆตอนนั้น เนี่ยว่ายเด่นว่าย
อืม อ๋ออันนี้หวาย
นี่น้ำร้อนเป้ ไปร้อยงามนะ
ตรงนี้เขาไม่ให้เล่นเหรอคะ
ไม่ให้ลงเขาไม่ให้ลง
ตกอะไรก็กันเลย
กลัวหลงลื่น น่าจะลื่นลงไป
โอ้
อันตรายเนาะนะ
มันอันตรายเนาะ
มันมีกิ่งไม้
เพราะว่าตรงนั้นมันลึก
กิ่งไม้กิ่งอะไร
ค่ะตรงนั้นมันลึกด้วย
ถึงเขาคงความเป็นธรรมชาติไว้นะ
น่าจะลงไปแช่น้ำไม่ได้ร้อนนี่ตอนน่ะตรงนี้ยังร้อนเลย
นะ มันน่าเป็นหน้าไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะหัวน้ำตก
ร้อน อืม
<laughs> เขาเรียกอะไรนะ
อ๋อบอ
ที่เป็นบ่อบ่อร้อนนั่นนะ
ใช่
ก็ลอย
เนี่ยร้อนเลยนะ
มันร้อนมากไง
ถ้าลงไปแช่อยู่ <laughs> ไม่ว่า
เขาเรียกว่าบ่อเกิดเขาเรียกว่าบ่อเกิดนะ
เออ
ตั้งตั้งเวียนเวียนได้ไหม
บ่อที่มันเกิดน้ำร้อนนะ
ตั้งเวียนได้ไหม
ได้
เวียนเวียนออกเลย
สวย
ไม่เวียนของน้ำตกเหรอ
ไม่ไม่มีแล้วเวียนออก
อ๋อไม่ ออกข้างนอก
ออกไปนะ
เวียนออกตรงป้ายที่เราเห็นที่ป้ายก็ทำป้ายบ่อน้ำร้อนนั่น
ออกนอก ออกไป
อ๋อบ่อใหญ่เลย
มันเป็นวิวถ่ายรูปตลอดเลย
ไม่ไม่มีบ่อทางออกทางออก
อ๋อทางออกถึงเราไม่ต้องนั่งรถกลับแล้ว
ไม่ต้องเดินชมไปเลยแป๊บเดียว
ใช่เดินไปต้นตรงนี้มีให้ถ่าย
อ๋อ
เดินชมไปเรื่อย
รูปเยอะ
เออเรียกพ่อแต่พี่ไปเดินไป
ที่ถ่ายรูปเยอะ
เออที่ถ่ายรูปสวย
นี่เดินลงมานี่
ไม่ต้องนั่งรถเลยอะไรกัน
โอเค ไปค่ะทุกคนเราจะเดินนะคะ เนื่องจากว่า เขาบอกว่าเดินทะลุได้ อันนี้เป็นบ่อเกิดนะคะบ่อเกิดน้ำพุร้อน เราจะเดินออกไปเรื่อยๆเราไม่นั่งรถแล้วนะคะ หมากเจ โอ้หมากเจเป็นแบบนี้เพิ่งเคยเห็นค่ะ หมากเขียวหมากแดงมีหมากเจด้วยเพิ่งเคยได้ยินชื่อ ไปค่ะ ชมธรรมชาติ สวยๆกัน ต้นไม้นี่เก่งนะคะเขาสามารถเกิดในที่ร้อนได้ขนาดนี้ มา รับ เอ่อ ไอความร้อน แต่ว่าเย็นนะคะทุกคนมันคือมันมีไอของความร้อนแต่ว่ามันจะรู้สึกแบบ ร่มรื่นนะคะทุกคนก็เย็น เย็นนะคะไม่ได้ร้อนแบบ ไม่ได้ร้อนเหมือนตากแดดนะคะ นี่ ไปทางไหนดีเรา เดินเวียน ไปข้างในดีกว่า เขามีที่ให้เดิน เวียน อันนี้มันเวียนออกไปนู่นไม่ได้เหรอคะ อ๋อโอเค
สรุปเราร้อนแดดหรือร้อนน้ำ
เนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวมาเลย คน มีจุดให้นั่งพักด้วยนะคะ โอ้ยน้ำใสแต่เขาไม่ให้เล่นนะคะทุกคนตรงนี้ มันร้อนมากค่ะ นี่เนาะ เขาก็ต่อน้ำร้อนจากตรงนี้ไหมทุกคน มันเป็นน้ำร้อนแล้วก็ต่อไปลงบ่อ ให้คนบำบัด อีกทีหนึ่ง เนาะน้ำใสมากค่ะทุกคน น้ำร้อนแบบนี้จะมีปลาไหมคะนี่ ปลาที่อยู่ในน้ำร้อนมีไหมคะ สัตว์ที่อยู่ในน้ำร้อนแบบนี้ได้เก่งเนาะ อืม น้ำใส ก็ สองข้างทางก็จะมีต้นหวายร่มรื่นมากค่ะทุกคนอุ้ยน่ามาเที่ยวเหมือนกันนะคะ ร่มรื่นร่มรื่นจริงๆ ไข่เน่า ไข่เน่าคืออะไรคะ ชื่อต้นไม้เหรอคะ เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลค่ะ <laughs> นี่ต้นหวาย หวายแบบที่เราแกงไหมนี่ คนอีสานเอาไปแกงแม่นบ่น้อ ไม่เคย ไม่เคยหาด้วย แต่เคยกิน นี่ค่ะพาชมธรรมชาตินะทุกคนไม่มีอะไรมากเนาะคลิปนี้เนาะ ชมธรรมชาติเอาธรรมชาติเอาความร่มรื่นมาฝากค่ะ ตอนนี้ปาเดินคนเดียวนะคะพ่อกับพี่หลีไม่รู้อยู่ไหนนะคะ โอ้ย กาแฟก็หมดแล้วนะแต่ดูดน้ำเปล่า กรวยชุมพร ต้นกรวย ได้ยินเสียงคนอยู่ไกลๆ โอ้ย อ๋อทางมันก็จะเดินมาทะลุกันเมื่อกี้แยกที่เราจะเลือกว่าจะไปทางไหน มันเดินมาทะลุกันนะคะทุกคน แยกนี้ ไปเดินชมธรรมชาติ เดินทะลุออกไปข้างหน้าได้ โอ้ยทุกคนขณะที่เดินอยู่มันก็จะมีไอความร้อนเล็กๆน้อยๆลอยเข้ามาใส่หน้าเรา แต่ก็จะมีความเย็นจากข้างบนมากระทบอีกทีหนึ่ง เออความร้อนจากข้างหน้า อ่ะความร้อนจากข้างล่าง ลอยขึ้นมาจากข้างล่างก็คือจากน้ำตก จากน้ำในคลองเนี่ยค่ะความร้อนลอยขึ้นมา ส่วนความเย็นนะคะจากต้นไม้จากอากาศด้านบนก็ลอยลงมา มันปะทะกันค่ะเมื่อกี้นี้ รู้สึกได้เลยค่ะ น้ำนี่คือใสค่ะทุกคน ต้นโศกน้ำหรือต้นอโศกน้ำ นี่คือต้นโศกน้ำอ๋อนี่เหรอนะ เนี่ยที่เรียกว่าต้นโศกน้ำ อ๋อได้รับความรู้ด้วยค่ะไปค่ะ คลิปนี้ก็จะยาวๆนะคะทุกคนเนาะ ปาก็กำลังทำชั่วโมงอยู่นะคะ เก็บเวลาทำชั่วโมงใน YouTube เปิดสร้างรายได้อยู่นะคะตอนนี้ก็ได้ สองพันชั่วโมงแล้วนะคะ สองพัน แล้วค่ะ ขาดอีก สองพัน ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจปลาที่ชมมาถึงจุดนี้แล้วก็ชมมาจนจบคลิปนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะชมนิดๆหน่อยๆปลาก็ขอขอบพระคุณนะคะทุกคนนะขอบพระคุณทุกคนค่ะ อ้ายบ่าว ต้นอ้ายบ่าว ชื่อแปลกๆที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนก็มีนะคะต้นไม้ นี่ค่ะถึงทางออกแล้วค่ะทุกคนโครงการต้นไม้อัจฉริยะ ภายในสถานที่ท่องเที่ยวน้ำตกร้อน ปีงบประมาณสองห้าหกหกนี่ค่ะ โอเคเราจะไปกันต่อถึงทางออกแล้วค่ะทุกคน นี่ ต้นมหาดค่ะทุกคนวู้ นี่ต้นมหาด ตอนเด็กๆเคยกินนะคะ ลูกมหาดต้นใหญ่มาก ที่บ้านเคยมีต้นใหญ่นะคะที่บ้านที่ต่างจังหวัด แต่ว่าที่ฉะเชิงเทราสมัยเด็กๆบ้านของปู่นะคะมีมหาด ชอบกินนะมหาด ไม่รู้เหมือนกันไหมนะคะแต่ต้นนี้คือใหญ่มาก ไปค่ะ ต้นแคยอดดำ แคจาน ไปก็ถึงทางออกแล้วค่ะทุกคน ถึงทางออกแล้ว
เดินไม่ได้
นี่ถึงทางออกแล้วค่ะอ๋อทางออกตรงนี้ที่รถมาจอด ตอนแรก น้ำตกร้อน เนี่ยค่ะ ก็จะเดินต่อไปค่ะออกทะลุออกข้างนอกเลย ประมาณนี้ค่ะทุกคน โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ แบตจะหมดพอดีค่ะทุกคน แบตก็กำลังจะหมดนะคะ นี่ค่ะ